คลิปนี้จัดทำเพื่อความสนุกของตัวผมเอง ไม่แนะนำให้ทำตามอย่างเด็ดขาดนะครับ ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองครับ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับวันนี้อยู่กันใน Speed Winner นะครับกับผมฉลามคนเดิมนะครับวันนี้ครับเราอยู่กันในสนามกลางปี หรือสนามแข่งรถของ Speed Winner นะครับวันนี้เราลงแข่งขัน ยี่สิบ นะครับผมแข่งรอบละ ยี่สิบ นะครับไม่รู้จะเป็นยังไงไปลุยกันเลยครับผมจะรอดจะล่วงกันวันนี้แหละครับ เออเอาเด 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 ยี่สิบอ่ะคูณสามลงไปมาก่อนเลยอ่ะ แปดร้อยเจ็ดสิบเปิดประเดิมสนามมันก่อนเลยครับมาด้วยความแรงครับรถรอบนี้นะ ไปครับ <coughs> ปึ๊บ ต่อไปสิบแปดเนี่ยผมไปต่อครับ ปึ๊บไม่มานิ่งครับเมื่อกี้ดิฟไปทีหนึ่ง นะครับหมุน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 ฟึบไป ปึ๊บ อ่าอ่าเท่านี้แหละ <laughs> เมื่อกี้เราเปิดรอบไปทีนะครับเราแซงมาหลายคันเลยนะครับผมตอนนี้ก็กำลังพยายามทำความเร็วขึ้นไปนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บไปคูณสองไปหกสิบสี่นะครับผมยาวๆครับยาวๆ ปึ๊บ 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 อืมยี่สิบสี่ ปึ๊บปึ๊บลงไปเจ็ดสิบสองนะครับผมนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ เออลงไป ลงไปอีกทีนึง เปิบลงไปหกสิบแปดนะครับผม ฮึบ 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 เออหกสิบ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ คูณสิบสองลงไปสิบสองหกสิบสองเจ็ดร้อยยี่สิบนะครับผมมาชิวๆเลยครับโอ้ยเอาแล้วไปต่อจ้าไปต่อจ้า ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ เอ้ยยังยังยัง ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ยไม่ยังไม่มาไม่มาปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ เออปึ๊บคูณสามลงไปหกสิบหกนะครับผม ปึ๊บ ปึ๊บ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  คูณหกลงไปครับยี่สิบสี่ เก้าละพันเก้าละยังไงต่อ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บคูณสามลงไป ปึ๊บ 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 อืมมามาโอ้ยหลายคูคูเยอะด้วยนะเนี่ย ไปครับคูณสิบหนึ่งพันสองร้อยสิบเนี่ยครับผมโอ้โหมาครับอย่างนี้มาอย่างนี้ไปกันต่อครับผม อืม คูณเก้าเราไปอีกโอ้จังหวะนี้หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหกครับผมแบบ super mega เลยครับเผลออ่ะคือตอนนี้มันจะไออ่ะ นะฮะ <coughs> เออไอสักทีหนึ่งอ่ะ นี่สดๆเลยไม่ตัดด้วย <laughs> เดี๋ยวหาว่าไม่ต่อเนื่องนะครับผมไปครับสองร้อยเจ็ดสิบไป ตึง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  ปึ๊บ ปึ๊บ เปิบไปร้อยสอง เปิบไปร้อยแปดสองร้อยสิบครับ scatter ออกไหมดีกว่าเอางี้เออเติบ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 ไม่ออกก็คูณหกลงไป เออ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบนะครับผมโอ้ยมาแบบจากหนักจริงๆ Speed Winner วันนี้ ครับ ครับ เติบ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  ตึง ปึ๊บ ปึ๊บอืม อืม ไป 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 สามหก ปึ๊บ ลงไปร้อยแปดสิบ ปึ๊บ เออ คูณสองลงไปครับแจวแจวไปเลยปากมา ปึ๊บ ปึ๊บสี่ เออ ไปต่อครับ ปึ๊บ บับ โบ โบ เฮ้ย scatter มาแบบไม่ทันตั้งตัวครับผมหมุนไปครับแปดรอบ drift ครับรอบสนามไป แข่งความเร็วกันวันนี้ เอ็ด เอออ่ะ เออมา มีคูณหกรออยู่ด้วย โอ้โหจังนับแน่นอนโอ้โห โอ้โห เปิด ป้าเข้าไป สองร้อยสองพันสามร้อยแปดสิบเนี่ยเมื่อกี้โอ้โห ไปครับเปิบ เปิบมาอีก น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายหรือเปล่า เปิบ ยี่สิบลงไปสามร้อยหกสิบนะครับผมเปิบ มายี่สิบมีไหม มาอีกสอง ปึ๊บ สี่ร้อยสี่สิบนะครับผมเออ นะฮะปึ๊บ ยี่สิบเก้านะครับ รางวัลรวมทั้งหมดนะฮะสามพันหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมกับ Speed Winner ครับเกมต่อไปจะเป็นเกมอะไรเราติดตามรับชมนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ